ขอดูหัวข้อหน่อยสิ ถ้าผิดจะทำยังไงล่ะ
เออโอ้เออนั่นสินะ <laughs> ทำไมรู้สึกเขินที่ต้องพูดต่อหน้าน่ะ
คนที่แอบชอบ
เอ๋
อืม
โอ้โห
โอ้
อืม
ผ่านเลยครับ
อืมเอ๊ะอะเด เออ เด เดี๋ยวดิ นี่นี่นี่ นี่มันอะไรกันฟะเนี่ย
อะแต่เราเป็นเพื่อนกันเถอะ ปะปะ